สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะพาทุกคนมาสุ่มนะครับไม่ใช่สุ่มเลยมาจับเทพกันนะฮะในเขตจับนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากได้ชมท่องเพื่อเต็มแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมช่องผ่านในส่วนของบริ Poke Saga นะครับอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกดซุปได้ของคุณใต้ห้องต่างก็สามารถกดช่องกันนะครับอ่ะไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟสิบสองวันนี้ผมมากดเซิร์ฟสิบสองอีกรอบหนึ่งก็เป็นวันที่สองแล้วนะฮะ ก็วันที่สองเนี่ยมีตัวอะไรบ้างครับที่เราสามารถที่จะจับได้ในเขตจับก็สามารถดูได้ในในเพจหรือตรงหน้า pop-up ตอนกดเข้าเกมนะฮะก็วันนี้ ก็จะมากด เมื่อวานกดไปยี่สิบห้าใบเนาะได้เทพมาสองตัวนะก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้โบเคเนียนกับเอมริสมานะไอดีนี้นะฮะ จริงๆก็เป็นตัวที่ผมมีหมดแล้วแหละแต่ว่าก็ได้มาเก็บไว้นะฮะวันนี้จะกดสักห้าสิบเลยแล้วกัน ถ้าเจอยี่สิบห้าผมก็จะหยุดนะแต่ถ้าไม่เจอผมก็จะกดไปเลยห้าสิบนะฮะก็มีอะไรให้จับมั่งมีเอมลิสมีอักนอมมียุกซี่ใช่ไหม มีวอลเคเนียนมีเจเนเซกนะครับมีคอยคิงสีทองนะฮะ มีชาโดลูเกียมีดาร์มทูเอ็ก นะฮะตัวโหดทั้งนั้นเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งก็เป็นไอ้มามาเปโกะอะไรร่างอิ่มนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม limit วันนี้คือห้าสิบใบนะผมต้องเก็บไว้สุ่มอีกหลายๆวันนะ เพราะว่าไม่อยากทุ่มรอบเดียวนะครับคือถ้ามันทุ่มรอบเดียวแล้วมันเจอเทพเลยก็ดีแต่มันไม่มันไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่ อ่ะเรามาจับนอก นอกพยากรณ์แหละเพราะว่าผมจับในพยากรณ์อากาศมันมีโปเกมอนหมดแล้วสมัยดีนี้ก็เลย ไม่อยากจับในพยากรณ์ครับบางทีจับตรงพยากรณ์ผมอาจจะว่าง ไม่ไม่ว่างพอดีครับบางทีมาช่วงเที่ยงสิบโมงเนี้ยเราทำธุระอยู่แล้วก็ไม่ได้เข้าไปจับนะฮะจับเวลาที่เราสะดวกดีกว่านะสสภาพอากาศแบบไหนก็เจอนะครับไม่ต้องห่วง นึกว่าคอยคิงตกตกใจ ไม่รู้มันจะออกออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ อืม สีสันดี โป้งโอ้โห ยังไม่เจอใช้ไข่ได้ไข่เขียวมา ไนโทร เกลืออยู่เกลืออยู่ มันเรื่องธรรมดาครับความเกลืออุ้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้โหแล้วไอ้ศูนย์เขียวนี่แกโอ้โหประจำเลยอะนะฮะ เคลียร์เขียวไปก่อน ปึ๊กเข้าให้ ว่าวันนี้เกลือแน่ๆเลย เมื่อวานแม่งโชคดียี่สิบห้าใบได้สองตัว แต่ก็ยังไม่ได้ตัวที่ผมต้องการนะ ไอ ดี นี้ผมยังไม่มี มี ทู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็คอยคิงสีทองอะไรเงี้ยไม่มี เอาครับโอ้โหไม่เจอเลย อ่าสิบใบผ่านไปครับเกลืออยู่ เกลือแบบเป็นกองกองอ่ะ อือหือ มีแบบว่า ตัวโหดๆโผล่มาเลย จะเกลืออีกใช่ไหม จะเกลือใช่ไหมมาดิเกลือมาเลย จะเกลือเจอน้ำเกลือครับเลือกเอา อือหือยากมากที่จะเจอมัน อือหือ อย่างครับเจอแต่พูดผีปีศาจ อือหือ อ่าสู้ต่อ ยังไม่เจอนะ โอเคหมดไปสิบเก้าใบแล้วนะ นี่ใบที่ยี่สิบแล้ว ก็ยังไม่เจอนะ รอบนี้มันเกลือจังวะ อืม เอานะมันจะไม่โชคร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกเออ ก็โชคร้ายอยู่ ยี่สิบจะยี่สิบห้าใบนะ ใบยี่สิบสี่โอ้โหยังไม่มีเลยนะ ยังยังไม่เจอครับ อือหือเจอแต่ผีอะบอกแค่นี้เลย ผีนี่เถื่อนเกลื่อนเลยอะ มาเต็มเฮ้ยตัวนี้ด้วยนะ ไม่โผล่เลยนะ สุดๆครับพี่น้อง จะซ่อนอยู่ทำไมออกมาเลย อย่าซ่อนได้ไหม มันหายาก อุ้ยโคตัดมาจากไหนวะนะ พีก็โผล่มาด้วยนะอ่ะหมดไปแล้ว สามสิบใบครับโคตรเกลือเลยอ่ะ ผมให้เต็มที่นะห้าสิบนะไม่ได้คือเจอกันพรุ่งนี้นะ อือหือ เฮ้ยโอ้โหตกใจแม่งเอ้ยนึกว่าคอยคิงไม่ใช่อีกแล้วหลอกกันอีกแล้ว อ้าวสัตว์เลี้ยงเต็มอีกแล้วเคลียร์ก่อน อ้าวเข้ามาใหม่ไปหนึ่ง จัดไป เดี๋ยวเราต้องใช้สายมูเตลูแล้วครับผมมาจับไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วผมก็กลับไปจับตัวเทพครับ ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลยใครมีสูตร มีใครมีสูตรลับจับโปเกมอนบ้าง เผยแผ่กันมาหน่อยแล้วกันเผยแพร่กันมา โอ้ยเกลือโคตร ไม่ไหวแล้วนะ จะเกลือเกินไปแล้ว เอ็ง ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ออกมา โอ้โห จะหมดแล้วนะตั๋ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มาทุกตัว เฮ้ย อุ้ย สีชมพู ไม่มีใครเกลือเท่าผมแล้ว อ่ะ หมดไปแล้ว สี่สิบ ใบนะฮะ ความเกลือจงบังเกิด จับได้แต่ผีนะฮะ อ้าย เมื่อวานยังได้มาสองตัวหรือมันให้มันให้เผื่อวันนี้วะ <laughs> มันให้บอกว่าวันนี้มาเอาไปสองวันนี้เอาไปสองตัวเลยพรุ่งนี้ไม่ต้องเอาทุกตัวอะไรเงี้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อื้อหือ เหลืออีกแปดใบครับ โควต้าในวันนี้นะ ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละ มันก็อยู่ที่ดวงนะ พูดถึง อื้อหือ แหม มีหมดแล้วไง เฮ้ย โอ้โห โปโป้เว้ย นานๆจะเจอทีว่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้ออกบ่อยวะ พูดถึงนะ เฮ้ย โอ้ย เลดี้บัคนะ เฮ้ย มี อาจจะ มันจะโม่ด้วยเหรอ จะโม่ด้วยเว้ย ยังไม่เจอนะครับ นี่อีกห้าใบใช่ไหม ปุ้ง หลังสัตว์เลี้ยงเต็มนะ สงสัยวันนี้จะเกลือนะ ต้อง ขอโทษน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับว่า เอาคลิปเกลือมาให้ลงนะ โอ้แม่งเกลือจริงๆอ่ะ อุตส่าห์กดไม่เยอะแล้วนะ ห้าสิบใบ มีน้อยกดน้อยนะฮะ มีมากกดมาก แม่งเอ้ยประชดชีวิต ไปจับนาโซโนคุสะดีกว่า แม่งเอ้ย อ่ะ จับนาโซโนคุสะก็ได้วะ โอ้ ชีวิตหนอต้องมาจับโปเกมอนพืช <laughs> อันนี้ก็เรียกประชด จี เอ็ม ประชดชีวิต เออ จับได้แล้วเว้ย นาโซโนคุสะ <laughs> จะเปลี่ยนเป็น อ่า ลาเฟเซียนะครับ กับคิเรฮนะนะ เลือกเอานะครับ จะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนไปเถอะ <laughs> แม่งเอ้ย เกลือจริงๆเลย ไม่มีเกลือ ไปกว่านี้แล้วนะฮะ อ่ะ เหลืออีกสองใบสุดท้ายนะครับ เต็มที่ก็เท่านั้น โอ้โห ไม่มาว่ะ วันนี้เกลือครับผม ต้องขออภัยทุกๆคนด้วย แม่งเอ้ย เกลือจัด อ่ะ โอเค เหลือร้อยใบสุดท้ายต้องเก็บแล้วนะ เพราะว่าไม่อยากฝืนน่ะนะครับผม
ไปรับชมกันได้เลย
นะฮะ ก็ ไอ ดี นี้ครับ เซิร์ฟ หกแปดสี่ นะฮะ เป็น ไอ ดี เฉพาะกิจนะฮะผม ไอ ดี เฉพาะกิจนะ ก็โปเกมอนนะครับ ที่คุณจะจับได้มี Shadow Lugia นะครับ แล้วก็ Darmewtwo X นะฮะ ยุกซี่ เอ็มลิส อักนอม วอลเคเนียน เจเนเซก คอยคิง สีทอง แล้วก็ อ่า มอปโกะนะครับ ร่างอิ่มนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะเกลือไหมนะฮะ อ่ะ ไอ ดี นี้ก็เป็นแบ็คไวท์นะฮะ นี่มา สำหรับ ตั๋ว ผมเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ ผมจำไม่ได้ อ่ะมีอยู่สองร้อยห้าสิบเจ็ดอ่ะเอาดิ เอานี้เอาสักกี่เอาสักกี่ใบ เอาสักห้าสิบใบไหม เอาไหมเอาสักห้าสิบใบนะครับถ้าเจอก่อนห้าสิบใบแล้วหยุดโอเคไหมเออเอาไหมร่วมร่วมสนุกเฉยๆ อ่ะมาเดี๋ยวจัดกันหน่อยนึงเอาสักห้าผมให้ห้าสิบเจ็ดใบเลยเพราะว่ามันมีเศษเจ็ดใบนะผมแถมให้ มาลองดูครับ ไหนๆเราก็แลกของมาเต็มที่แล้วอะเราก็ต้องลองดูกันหน่อยอะนะฮะ ไอดีนี้ก็มีโปเกมอนหลายตัวอยู่นะ แต่ก็ยังไม่มีโปเกมอนที่อยู่ใน list เนี่ยนะหน้าปกเนี่ยถ้าจะไม่มีเลยเหมือนจะมีเอ็มลิสแค่ตัวเดียวนะ แต่เอ็มลิสออกบ่อยนะครับหนูชมพูอ่ะออกบ่อยมากเลยอ่ะ โอเคกดไปก่อนนะสามใบก็ยังเกลืออยู่ อ๋อเต็มแล้วเหรอ มาเลยครับไปเคลียร์มาแล้วนะ ก็อยากได้สักตัวหนึ่งอ่ะเอาแบบดีๆอ่ะเข้าใจไหม <laughs> อย่าเหมือนเซิร์ฟสิบสองนะโคตรเกลือเลยครับบอกแค่นี้เลย นี่ อ่ะ จัดไปครับ เฮ้ยโอ้โหตกใจ แม่งเอ้ย ไอ้โพนิต้าสีเหลืองทอง <laughs> แล้วแม่งอยู่ข้างๆกับไอ้ปลาตัวนี้ด้วยนึกว่าคอยคิงแม่งเอ้ย ผมอยากได้คอยคิงนะมันแปลกดีอะ แม่งเอ้ย ผ่านไปแล้วครับ ใบที่สิบครับเกลือเหมือนเดิม อ่ะโหยากเหมือนกันนะ อืมไป กดต่อไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เอาหน้าเอาหน้า เฮ้ยโหไม่ได้เลยอะ เอาสักหน่อยมา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสีชมพูนึกว่าอ๋อเป็นเอ็มลิส แม่งเอ้ยตาจับ แล้วเข้าไปจับหลายไอดีจนตาลายหมดแล้วตอนนี้ เออ เฮ้ย นาโซนุกสาเขียวมาเลย เฮ้ย มาอือหือ ไม่มาครับ โอ้โหผ่านไปแล้วสิบเจ็ดใบนะฮะ เฮ้ยแม่งแป๊บเดียวเองอ่ะ กดไปสิบเจ็ดใบแล้วเหรอ เอาดี อือหือ เต็มอีกแล้ว ไม่ยอมเว้ย ต้องได้สักตัวหรอว่าประดับ ไอ ดี ว่ะ อือหือ เฮ้ย แม่งเอ้ยกูต้องการ ลูเกียแม่ง เจอโดโด้นกไม่มีปีก <laughs> โอ้ย อยู่ไหน ยี่สิบใบแล้ว มีม้าสักตัว เกลือทั้งนั้นเลยนายโทรโผล่มานะฮะ อือ เจอผีหน้าผีหลังเลยเว้ย เต็มแมปไปหมดแล้ว อ่ะ สู้ต่อไป นะมันจะไปเกลืออะไรขนาดนั้นผู้ชม เฮ้ยโอ้โหผมน่าจะไปจับตัวเมื่อกี้ว่ะ เอาดิ แม่งเอ้ย โปเกมอนเต็มคลังแล้วมั้ง ยังไหวอยู่ อืม สู้เขา เฮ้ยจับปลาได้เว้ยแต่ไม่ใช่คอยคิง <laughs> เฮ้ยโอ้โหบูบี้บูบี้เอ้บูเบอร์ฮะ ตอนนี้ผมก็จับไปแล้วสามสิบใบนะเหลือยี่สิบใบนะ เอาดิเกลือก็เกลือกูไอ้ไหนบัตรผมเยอะ วันนี้ผมพลาดผมจับพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ซีเรียสครับ ใจคอมันจะให้ผมเกลือทุกวันก็ให้มันรู้ไปดิ เออ ท้าทายกับอำนาจครับอำนาจเกลือ <laughs> แม่งไม่ได้จริงๆว่ะ ทำไมเฮ้ยโอ้โหอ่ะนั้นผมเข้าไปจับตัวข้างหลังก่อนพอดีผมอยากได้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นตัวนอกเมตาเราเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไหนวะไอตัวที่มันเป็นนี่ไงนี่ไงตัวเนี้ย นี่ตัวนี้จับหน่อยจับหน่อยเอ้ยโอ้โหไปยืนซ้อนกันทำไมหรอ ขอขอจับหน่อยขอจับหน่อยเออ แต่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะครับแต่ว่าผมเหมือนจะไม่มีมั้งไอดีเนี้ยเท่าที่สำรวจมานะ ไม่มีน่าจะไม่มีตัวนี้ จับจับไว้หน่อยแล้วกันสะสมไว้ เมื่อไหร่ผมจับค่าเวลามันก็แหละ รอให้เทพมันเกิด <laughs> ทฤษฎีไหนก็ไม่รู้มั่วๆนะครับไม่เคยตรงสักอย่าง ทฤษฎีมั่วนะ หวังว่ามันคงจะเข้ามาอยู่ในบอลเราบ้าง อะไรวะแค่ตัวธรรมดายังจับไม่ได้เลย แล้วจะไปจับเทพได้ไงเนี่ย เออมาตัวนี้ไม่มีร่างเปลี่ยนปะเฮ้ยมีร่างเปลี่ยนใช่ตัวนี้เป็นแมลงไฟฟ้าเนาะอ่ะโอเคได้มาตัวหนึ่ง เพื่อ อ่ะ เออ โอเคครับบัตร อือหือ เออยังไม่ได้ตัวเลย ยังไง อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ครับ อือหือ เกินไปปะฮะเกินไปไหม เกินไปเปล่า <laughs> โมโหนะ โอ้ย เอาดิผมจะกดให้เหลือสองร้อยใบครับ เก็บไว้จับอันอื่นดีกว่า สงสัยรอบหน้าต้องไปจับตรงพยากรณ์อากาศแล้ววะ จะได้ไปได้โปเกมอนตัวอื่นบ้างวะจับนอกพยากรณ์อากาศก็เกลืออย่างนี้เลย ถ้าไม่อยากเกลือก็จะจับเยอะ เอาถ้าไม่จับเยอะแล้วจะได้ไหมอ่ะใช่ไหม ก็ต้องลองนี่ครับของแบบนี้ กิจกรรมจับเทพฟรีมันไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะใครไม่เข้าร่วมถือว่าพลาดนะ โอเคเลยสิบใบครับ ให้มันเกลือให้หมดไปเลย มาไงถ้าไม่เกรงใจนี่กดสองร้อยนะแต่ว่าเกรงใจไง เอ้ยโอ้โหได้โพนิต้าเว้ย จับแบบต่อเนื่องมาเลย มันเกลือสุดๆเหลือเจ็ดใบครับกลับไปอีกทำไมรอบนี้ตัวนั้นมันแมลงมันออกมาบ่อยอย่างวะ ไอตอนไม่อยากได้แม่งแทบไม่มา ไอตอนอยากได้แม่งไม่มาเลย โอ้ย ก็มาเลยครับอ้าวเป็นกรรม โอ้ยเกลือครับวันนี้ต้องขอโทษทุกคนนะเกลืออีกแล้วนะสองคลิปแล้วนะ คลิปก่อนก็เกลือนะ มันช่วยไม่ได้แต่ว่าผมก็ต้องกดมาให้ดูอะ ว่าคือผมเป็นกำลังใจให้ น้องๆที่กดสองร้อยใบไม่เจอนะครับมันก็อารมณ์เดียวกันนะผมก็เข้าใจแหละคือน้องพูดมาเนี่ยผมเข้าใจดีเลยเพราะผมก็เคยเจอมาแล้วนะ เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเพื่อนเกลือ <laughs> แม่งเกลือจริงว่ะ โอ้โอเค เกลือครับผมประมาณนี้นะฮะ เอาเว้ยอีกสองร้อยใบอีก สองสาม วันยังไงมันก็ต้องเจอวะอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ฮะก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับราชาเกลือ